สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel ยูทูบ นะจ๊ะ มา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 วันนี้ลงหมดเลยนะ สามนอยลาวรัฐบาลธกสเนาะวันนี้จัดเต็มไปเลย โอเคนะ เมื่อวานผลนอย เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยมาดูผลนอยเนาะ ก่อนไปดูผลนอยแอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะ ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดนะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามเนาะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ แล้วก็ฝากฝากเพจใหม่เนาะแอดฝนรวยทรัพย์สองเนาะ ช่วงนี้พี่มาร์คเขาก็รายงานบ่อยนิดนึงนะ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจสำรองแอดด้วยนะจ๊ะ โอเคมาดูสามนอยเมื่อวานเนาะ สามนอยเมื่อวาน นอยพี นอยพีออกหกแปดแปดห้าหนึ่ง หกแปดแปดห้าหนึ่งก็ได้ฟันแปดเนาะ ถ้าใครสายรูดเนาะ แล้วก็นอยปกออกสองสี่ห้าหนึ่งเจ็ดไม่เข้านะนี้ แล้วก็นอยวีแปดเก้าสองหนึ่งสามอันนี้ได้แค่วิ่งแปด ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมีใครวิ่งอะเนาะ สามตัวก็เห็นไหมเกือบเกือบแตกเนาะ ห้ากับสองตัวเดียวกัน ไม่มีใครแปลงหรอก ก็บอกไว้เผื่อมีใครแปลงเลขแปดเก้าห้าเป็นแปดเก้าสองเนาะ โอเคนะจ๊ะ สามนอยเมื่อวาน ก็ได้แค่นอยพิเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสามนอยวันนี้ช่วงเย็นเนาะ วันที่สิบห้าเดือนธันวานะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้ะ อ่ะมาต่อกันนะ สามนอยช่วงเย็นนอยพีนอยปกนอยวีวันศุกร์ที่สิบห้าเดือนธันวานะ วันนี้เลขกำลังวันหกสามเจ็ดสองตัวเก้าหกแล้วก็เน้นวิ่งบนศูนย์หนึ่งสองเนาะ เมื่อวานก็ได้แค่นอยพีนอยเดียวนะ อ่ะมาดูกันเลยนะ วันนี้แอดฟันอะไร ฟันสองลองห้าอย่าลืมเอาสองห้าไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูแล้วก็เจาะสองห้าด้วยนะ มาดูตัวเจาะนะ เจาะสองหก สองสี่ สองหกสองสี่ สองเจ็ด ห้าหก ห้าสี่ ห้าเจ็ด เน้นนะวันนี้ดูตัวเน้นเนาะ เน้นสองศูนย์ ห้าศูนย์ สามตัวสองห้าหก ห้าสองสี่ สอง สี่ หก อืม โอเคเนาะวันนี้ ได้ฟันสองรองห้า อ่าอย่าลืมเอาสองห้าไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูแล้วก็เล่นเป็นตัวจ่อเนาะ จ่อสองหกสองสี่สองเจ็ดห้าหกห้าสี่ห้าเจ็ดแล้วก็เน้นสองศูนย์ห้าศูนย์นะสามตัวสองห้าหกห้าสองสี่สองสี่หกนะจ๊ะวันนี้สามน้อยช่วงเย็นเนาะน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี นะ สามน้อยช่วงเย็นวันนี้เลขกำลังวันหกสามเจ็ดสองตัวเก้าหกแล้วก็เน้นวิ่งบนศูนย์หนึ่งสองนะจ๊ะ โอเคนะวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เนาะฟันสองรองห้านะก่อนไปแอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามกับแอดฝนรวยทรัพย์ สองเนาะฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะโอเควันนี้แอดไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปคลิปลาวพัฒนานะ โอเคไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า